สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 17 ตุลาคม กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ เมื่อวานนี้เกิดไฟไหม้หลายจุดในไต้หวัน เกิดเพลิงไหม้ที่บริษัทกระดาษแห่งหนึ่งในเขตกวนอินเถาหยวน จากนั้นในช่วงดึกเกิดเพลิงไหม้ในโกดังที่มุงด้วยสังกะสีในเขตปันเฉียวนิวไทเป มีหญิงชราเสียชีวิต1คน นอกจากนี้ยังเกิดเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในตำบลหมินสงจ่าอี้ มีเด็กเล็กที่ติดอยู่ในบ้านเสียชีวิต2คน
ขณะที่เปลวไฟลุกโชนเจ้าหน้าที่เร่งช่วยกันดับเพลิงเนื่องจากมีเด็ก2คนติดอยู่ภายในบ้าน
啊，老母有代志拄仔出去，啊，伊毋捌当仔门共锁起来，所以出面隔壁欲来救啊，救袂著啊。
ในที่สุดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถพังประตูเข้าไปในบ้านได้ที่เกิดเหตุพบเด็กชายวัย2ขวบ1รายและเด็กหญิง4ขวบ1รายทั้งคู่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเบื้องต้นสันนิษฐานว่าคุณแม่ล็อกประตูไว้และออกไปทำธุระเทศบาลเมืองจาอี้เปิดเผยว่าครอบครัวดังกล่าวมีรายได้ต่ำอย่างไรก็ตามกฎหมายระบุไว้ว่าหากผู้ปกครองทิ้งบุตรหลานอายุต่ำกว่า6ปีอยู่บ้านตามลำพังอาจต้องระวังโทษปรับและต้องเข้าคอร์สอบรมการเลี้ยงดูบุตรช่วงกลางดึกของเมื่อคืนวานนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังสังกะสีแห่งหนึ่งในเขตปันเฉียวของนครนิวไทเปเนื่องจากข้างๆโกดังเป็นแฟลตตำรวจส่งผลให้ประชาชนนับร้อยหนีตายกันโอลหม่านเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงชราพิการ1รายและมีผู้บาดเจ็บจากการสำลักควันอีก2รายช่วงบ่ายวานนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานกระดาษแห่งหนึ่งในเขตกวนอิมของนครเถาหยวนตัวโรงงานและโกดังทั้งหมดถูกเพลิงไหม้และมีควันดำหนาทึบลอยขึ้นฟ้าหน่วยบรรเทาสาธารณภัยระดมรถดับเพลิงกว่า30คันเข้าช่วยเหลือเนื่องจากในโรงงานดังกล่าวมีวัตถุไวไฟเป็นจำนวนมากจึงส่งผลให้เปลวเพลิงลุกลามตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำเคราะห์ดีไม่มีพนักงานติดอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าว
ชายคนหนึ่งจอดรถไว้ที่ลานจอดรถในนิวไทเปโดยไม่ได้ล็อกประตู จากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในรถ และต่อมาพบเสียชีวิตในรถ เจ้าของรถฟ้องร้องครอบครัวของผู้เสียชีวิต เรียกค่าเสียหายเป็นเงิน 420,000 เหรียญ ศาลพิพากษาให้ครอบครัวจ่ายเงินชดเชย 320,000 เหรียญ ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ามีผู้หญิงเดินเข้าไปในลานจอดรถกลางแจ้ง จากนั้นพบนอนเสียชีวิตอยู่บนเบาะหลังของรถ ซึ่งเจ้าของรถไม่รู้จักกับผู้ตาย เขาได้ยื่นฟ้องครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยอ้างว่าการกระทำของเธอทำให้รถกลายเป็นรถที่มีเหตุฆาตกรรม ฟ้องเรียกค่าเสียหายคดีแพ่ง ผู้พิพากษาพิจารณาคดีเชื่อว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้ไม่มีใครกล้าใช้รถคันนี้ต่อไปอย่างแน่นอนหลายคนก็อาจมีความเชื่อและความกลัวทำให้มูลค่ารถลดลงและรถได้รับความเสียหายศาลให้จ่ายเงินชดเชยรวม 321,000 เหรียญแต่ยังสามารถยื่นอุทธรณ์คดีได้ หลังฤดูใบไม้ร่วงอากาศเย็นลงผู้คนจำนวนมากนิยมอาบน้ำแร่อย่างไรก็ตามล่าสุดบ่อน้ำแร่บนเขาหยางหมิงซานปิดชั่วคราวเนื่องจากระยะนี้ฝนตกน้อยทำให้ปริมาณน้ำในบ่อน้ำแร่ไม่เพียงพอ
นักท่องเที่ยวต่างนิยมอาบน้ำแร่เพื่อพักผ่อนหย่อนใจแม้กระทั่งในวันธรรมดาก็ได้รับความนิยมจากผู้คนเป็นจำนวนมากล่าสุดบ่อน้ำแร่บนเขาหยางหมิงซานซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังกลับประสบปัญหาน้ำแล้งส่งผลให้บ่อน้ำแร่สาธารณะเฉียนซานต้องปิดบริการชั่วคราวเนื่องจากปัญหาสภาพอากาศสุดขั้วส่งผลให้ฝนตกน้อยปริมาณน้ำในบ่อน้ำแร่จึงลดลงตามไปด้วยประชาชนต่างสงสัยว่าน้ำในบ่อน้ำแร่จะแห้งได้จริงหรือผู้ประกอบการบ่อน้ำแร่ในเขตเป่ยโถจึงออกมาชี้แจงว่าเนื่องจากระยะนี้ฝนตกน้อยส่งผลให้ต้นน้ำของบ่อน้ำแร่มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอนักวิชาการเปิดเผยว่าต้นกำเนิดของน้ำแร่มาจากหลากหลายแหล่งโดยน้ำฝนเป็นแหล่งที่สำคัญที่สุดเมื่อฝนตกน้อยย่อมส่งผลต่อปริมาณน้ำใต้ดินอย่างไรก็ตามเทศบาลกรุงไทเปเตรียมแผนการจัดการพื้นที่อาบน้ำแร่รองรับไว้แล้วการประปากรุงไทเปเปิดเผยว่าหากน้ำใต้ดินไม่เพียงพอจะมีการจัดสรรน้ำประปาเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำ
ประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางเยือนอิสราเอลในวันพรุ่งนี้ ด้านกลุ่มฮามาสระบุว่าจนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 2,750 ราย บาดเจ็บ 9,700 ราย ปัจจุบันพื้นที่ฉนวนกาซามีความอันตรายอย่างมาก สหภาพยุโรปจะขนสิ่งของทางอากาศเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ผู้คนในฉนวนกาซาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากภายใต้เปลวไฟแห่งสงคราม สหภาพยุโรปประกาศจะส่งสิ่งของทางอากาศเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางเยือนอิสราเอลในวันพรุ่งนี้ แม้ว่าเขาจะสนับสนุนอิสราเอลในการจัดการกับกลุ่มฮามาส แต่ไม่เห็นด้วยที่อิสราเอลจะยึดครองฉนวนกาซาหลังอิสราเอลประกาศโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซาและเปิดเส้นทางปลอดภัย 2 จุดให้ประชาชนทางตอนเหนืออพยพลงใต้โดยเร็วที่สุดทำให้เมืองทางตอนใต้ของกาซามีประชาชนเพิ่มขึ้นจาก 400,000 เป็น 1 ล้านคนในเวลาเพียงไม่กี่วัน หลายครอบครัวที่เดินทางมาไม่มีที่อยู่อาศัย และสหประชาชาติชี้ว่าหน่วยงานช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในท้องถิ่นจวนจะล่มสลายแล้ว สงครามอิสราเอลปาเลสไตน์ก่อให้เกิดความแตกแยกระหว่างผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดที่สหรัฐชายวัย 71 ปี ใช้มีดโจมตีแม่ลูกชาวปาเลสไตน์ที่เป็นผู้เช่าบ้านของตนเอง ลูกชายวัย 6 ขวบ มีแผลถูกแทง 26 ครั้งเสียชีวิต
เด็กชายคนนี้แสดงสีหน้าเขินอายช่างน่ารักน่าเอ็นดูแต่เสียดายเขากลับไม่มีโอกาสเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสก่อให้เกิดเหตุโจมตีโดยมีมูลเหตุจูงใจจากความเกลียดชังไปทั่วโลกล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นในรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดเหตุเจ้าของบ้านเพศชายวัย 71 ปีใช้มีดใบหยักยาว 18 เซนติเมตรกระหน่ำแทงผู้เช่าซึ่งเป็นหญิงมุสลิมชาวปาเลสไตน์และลูกชายวัย 6 ขวบถึง 26 แผล ส่งผลให้เด็กชายเสียชีวิตคาที่ ส่วนมารดามีอาการบาดเจ็บสาหัส และได้รับการนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
And said that he knocked on the door and that he attempted to choke her and said, "You Muslims must die."
หลังจับกุมผู้ก่อเหตุตำรวจรวบรวมหลักฐาน พร้อมตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน พยายามฆาตกรรม และก่ออาชญากรรมด้วยความเกลียดชัง นอกจากปัญหาอาชญากรรมแล้ว อเมริกายังเกิดปัญหาความแตกแยกในสังคม เนื่องจากการสนับสนุนอิสราเอลหรือปาเลสไตน์อีกด้วย นักศึกษา อาจารย์และผู้บริหาร จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ต่างโพสต์ข้อความที่มีเนื้อหาเผ็ดร้อน ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งบนโซเชียลมีเดีย จนเป็นผลให้บางคนสูญเสียโอกาสในหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งถูกขู่ทำร้าย เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาฝรั่งเศสเกิดเหตุชายชาวเชเชนสังหารครูมัธยม ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับสงครามระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ โดยในวันที่ 15 ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่น ผู้คนหลายร้อยคนรวมตัวกันที่เมืองอารัส ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส เพื่อรำลึกถึงครูที่เสียชีวิต ขณะนี้ฝรั่งเศสมีการประกาศเฝ้าระวังระดับสูง มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมากถึง 7,000 นาย และสั่งห้ามมีการชุมนุมประท้วงที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์แม้รัฐบาลฝรั่งเศสจะมีคำสั่งประกาศห้ามการชุมนุมสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ แต่การเคลื่อนไหวต่อต้านชาวยิวกลับเพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นแล้วถึง 189 ครั้ง และมีผู้ถูกจับกุมมากกว่า 65 คน
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ